พูดว่านายรักฉัน
ฉันรักนาย
โกหก นายไม่แม้แต่จะพูดสุขสันต์วันเกิดกับฉันนายกล้าพูดว่ารักฉันได้ยังไง ไปเถอะ ไปเป็นลูกชายที่ดีของแม่นะ แสดงความกตัญญูต่อแม่ ไปซะ
หยุดทำตัวแบบนี้ได้ไหม ฉันต้องไปแล้ว ค่อยว่ากัน
อ๋อ ยังอยู่นะยังอยู่ ขอบคุณพระเจ้า รูปนั้นยังอยู่
รูปอะไรเหรอ นักร้องเกาหลีหรือไง
ไม่ใช่ ดูสิ
นักกีฬาว่ายน้ำหล่อนะเนี่ย
จริงๆเขาว่ายน้ำไม่เก่งหรอก
ถ้างั้น
เขากำลังเรียนอยู่ หยุดทำหน้าสงสัยสักทีได้ไหม
รูปแค่นี้ทำไมต้องซีเรียสด้วย ยังไงนายก็ได้มันกลับมาแล้วนี่
เสี่ยวเค ขอบคุณสำหรับโทรศัพท์นะ
ฉันคิดจะซื้อใหม่อยู่แล้ว ก็เลยให้เครื่องนี้กับนายไง ถ้านายเจอไฟล์อะไรแปลกๆ ที่ฉันลืมลบ ก็ส่งกลับให้ด้วยนะ เขาเรียนที่ไหนชื่ออะไรเหรอ
ฉันยังไม่รู้ชื่อเขาเลย แล้วก็ไม่ใช่นักเรียนด้วย
งั้นก็เป็นอัปป้าดิ ดีเลย งั้นนายก็เรียกให้เขามาจ่ายให้ดิ
เบอร์โทรเขาอยู่ในนั้น ตอนนี้มันหายไปหมดแล้ว
ไม่แปลกใจเลยทำไมนายถึงทำหน้าแบบนั้น นายอาจจะได้เจอกับคนที่หล่อกว่า หุ่นดีกว่านี้ก็ได้นะ ฉันพนันเลยว่าเดี๋ยวนายก็ลบรูปนี้
ไม่ใช่นะ เขาไม่เหมือนคนอื่นน่ะ
รูปแค่นี้ทำไมต้องซีเรียสด้วย
打点三比二，那又重新要回领先。这颗球一四五，结果被打到了，哇！结果是。